แต่งหน้าด้วย อากาศร้อนด้วย ใส่หน้ากากทั้งวันด้วย ปัญหาที่ไม่เคยเจอก็เจอเลยค่ะ จากผิวที่เคยสวยตอนนี้มีทั้งสิว ผิวหมองคล้ำเรียกว่าเสียเซลล์กันไปเลยทีเดียว จะไลฟ์ทีเนี่ยลงแป้งหนามากนะคะ แล้วก็จัดไฟจ้ามาก เรียกว่าไม่กล้าโชว์หน้าสดกันเลยทีเดียว พอมานั่งวิเคราะห์ดูก็คิดว่าน่าจะเกิดจากคราบเหงื่อคราบเมคอัพที่สะสมภายใต้แมสที่ใส่ทั้งวันนี้แหละ ก็เลยคิดว่าต้องกลับมาดูแลความสะอาดผิวเพิ่มเติมเป็นพิเศษ แค่ใช้โฟมหลอดเดียวไม่พอแน่ในช่วงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ Cleansing Water น้ำนาโนสูตรไมเซล่าที่ใครๆคิดว่าใช้เช็ดเครื่องสำอางเท่านั้นบอกเลยค่ะ แต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้า ก็ใช้เช็ดหน้าก่อนล้างโฟมได้ทุกคน ยิ่งช่วงนี้ยิ่งมีคราบเหงื่อคราบมันสะสมมากเป็นพิเศษภายใต้แมสที่ใส่ทั้งวัน ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แม้บางวันที่เราไม่ได้แต่งหน้า ลองใช้สำลีเช็ดให้ชุ่ม แล้วเช็ดดู เห็นคราบสกปรกออกมาเยอะจนตกใจนะคะ ถึงได้เข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาผิวหมอง มีปัญหาสิว เพราะผิวไม่สะอาดเพียงพอนั่นเอง ตอนนี้ปัญหาหมดไปแล้วค่ะ ผิวใสไร้สิว ผิวกลับมาสุขภาพดีแล้วค่ะ ผิวสะอาดล้ำลึกคือจุดเริ่มต้นของผิวสวย เปลี่ยนผิวที่มีปัญหาให้กลับมาสวย สร้างความมั่นใจให้เรากลับกล้ามาโชว์หน้าสดได้อีกครั้ง และที่สำคัญ ลูกชายเห็นว่าเช็ดผิวแล้วสิวหาย เลยลองใช้ด้วย หล่อไร้สิวเลยค่ะ ขอบคุณอาวียองนะคะ